โอ้โห ไอ้ห่าเอ้ย กูได้ฟังข่าววันนี้แล้วแม่งทุเรศทุรังมากๆเลย ก็ในเมื่อก็รู้อยู่นะฮะกระทรวงแรงงานรู้กระทรวงมหาดไทยรู้นายกรู้ ฝ่ายความมั่นคงภายในรู้ ว่ามีแรงงานเถื่อนเขมรเท่านั้นคนเท่านี้คนพม่าเท่านั้นคนเท่านี้คนเฮ้ยก็แล้วทำไมพวกมึงไม่จับล่ะ ก็มันผิดกฎหมาย เออ แปลกไหมประเทศไทย ไม่จับเฮ้ย และปล่อยให้คนเหล่านี้อยู่กันอย่างสบายอุราเลย นะไม่จับไม่กุมไม่ดำเนินคดี นั่นก็แสดงว่าไอ้หน่วยงานเหล่านี้เนี่ยข้าราชการเหล่านี้เนี่ย ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะครับ นะปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ และที่สำคัญเนี่ยกลายเป็นแหล่งค้ามนุษย์เลย ให้บรรดาข้าราชการเจ้าหน้าที่รัฐแม่งรีดไถเงินแดกกันชิบหายไวปวง ถามว่าคนสองสามล้านคนเนี่ยอ้าวเองลองหารง่ายๆเลย คูณง่ายๆเลยนะฮะ ตีสักสามล้านคน แรงงานที่ผิดกฎหมายนะกูจะทำตัวเลขให้ดูนะ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านนะ สามล้านคนเนี่ยเอาแค่ คูณแค่คนละสองพันหน่วยสิบร้อยพัน หกพันล้านนะฮะ หกพันล้านบาทต่อเดือน ไอ้เหี้ยแล้วเงินไปเข้าใคร นั่นคือขบวนการค้ามนุษย์ที่ใหญ่เลยนะในประเทศไทยอ่ะ เออแปลกไหม ก็รู้อยู่ นะกระทรวงแรงงานออกมาชี้เองว่ามีแรงงานเถื่อนเท่านั้นถูกกฎหมายเท่านี้ กระทรวงมหาดไทยก็รู้ นะนายกรัฐมนตรีก็รู้ รองนายกฝ่ายความมั่นคงก็รู้นะคุณภูมิธรรม แต่มึงไม่ดำเนินการใดๆเฮ้ยไม่ดำเนินคดี ไม่ดำเนินการ ตามกฎหมาย เท่ากับเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบแล้วก็ละเว้นเลยนะเนี่ยงานเนี่ย เออนี่แหละมันจึงทำให้มีข้าราชการชั่วชั่วข้าราชการทุจริต ข้าราชการอัปรีจังไร นะบางกลุ่มบางพวกบางคนเนี่ย ที่คอยรีดคอยไถให้คนพวกนี้อยู่คิดแค่คนละ สองพัน นะ นะเท่ากับ หกพัน ล้านครับ หกพัน ล้านต่อเดือน ถึงว่าทำไมพวกนี้มันอู้ฟู่เหลือเกินนะ เออเนี่ยแปลกไหมประเทศไทยครับ รู้อยู่ว่าคนทำผิดกฎหมายก็จับสิครับผลักดันกลับ เอาที่ถูกกฎหมายไว้ แต่ก็พยายามมีมติครม.นะอนุมัติเพิ่มเท่านั้นหมื่นคนเท่านี้หมื่นคนโอ้ไอ้เหี้ยแม่งเอาคนผิดมาถูกกฎหมายเนี่ย ไอ้ที่พี่น้องชาติพันธุ์ไทยใหญ่กะเหรี่ยงมอญเนี่ยนะครับ เขาอยู่ในประเทศไทยมาอย่างยาวนานแล้วมีบ้านมีช่อง ตำรวจแม่งไล่จับทุกวัน อย่างที่อำเภอฝางออกจากบ้านตำรวจก็จับไอ้เหี้ยแม่งทำมาหาแดกกันเป็นขบวนการ ตั้งแต่หัวจุดหาง ประเทศไทยชิบหายก็เพราะอย่างนี้แหละครับ เอาไอ้นักการเมืองไอ้รัฐมนตรีรัฐมนตรีเนี่ย ถามว่าพวกมึงเข้ามาเนี่ยมีประโยชน์อะไรต่อบ้านต่อเมืองบ้างวะ นะกูถามหน่อย นอกจากไม่มีประโยชน์แล้วมึงยังไปเข้าข้างโจร นะ แล้วปล่อยให้ข้าราชการเนี่ยออกรีดออกไถออกข่มขู่ กวาดล้างชิบหายไว้ปวงหมด นะไปรีดไปไถเขา มึงสร้างแต่ปัญหา นั่นแหละว้าเขาถึงไม่กลัวมึงไง เขาถึงไม่ยอมมึงไง นะ เออ ไอ้เหี้ยเขมรก็ออกมาท้าทายทุกวัน ไปฟังไอ้ฮุนเซนไอ้ปัญญาอ่อนนี่ได้ยังไง เดี๋ยวก็ประกาศอย่างนั้นเดี๋ยวก็ประกาศอย่างนี้ไอ้ทางนี้ก็แถลงข่าวหน่อมแนม ไอ้เหี้ยก็ตอบโต้สิถ้ามึงไม่รับหนึ่งต่อห้าหมื่นก็มึงกูก็ไม่สนใจมึงเหมือนกัน มึงจะทำเหี้ยหาส้นตีนอะไรก็ได้ทำไปเลยแต่ถ้ามึงบุกรุกบ้านกูกูฟาดกระบาลมึงเอาไหมล่ะ ก็พูดให้แม่งเด็ดขาดที่เป็นผู้นำอ่ะไอ้สัตว์ โอ้โหประเทศไทยแม่งเหี้ยเละเทะมากๆเลย นะครับ นักการเมืองเนี่ยกูถามพวกมึงจริงๆแดกยัดหาเงินเดือนภาษีจากประชาชนเนี่ย วันๆมึงทำเหี้ยอะไรกันบ้าง ทำไมไม่ออกมาเคลื่อนไหวทำไมไม่ออกมาพูดเกรงนายใหญ่ไอสัตว์ใครเป็นใหญ่ประชาชนโว้ยเป็นใหญ่ ไอ้เหี้ยประชาชนเลือกมึงเข้าไป นะไม่ใช่ไอ้ทักกี้เลือกมึงนะ เออ โอ้ถ้ามีนักการเมืองอย่างนี้ไปมีมีหมาดีกว่าไอ้เหี้ย หมาแม่งเฝ้าบ้านได้นะเว้ย โจรเข้ามามันยังกัด แต่มีนักการเมืองแล้วไอ้หาข่าวแม่งออกมาหน้าอายหมาชิบหาย เห็นบอกว่ามีนักการเมืองฝ่ายรัฐบาลมีหุ้นส่วนในดาไอในบ่อนที่ปอยเปตเยอะแยะเลย ชิบหายแล้วประเทศไทยเห็นไหม ไอ้ที่เรื่องของพ่อแม่พี่น้องประชาชนพวกมึง ของประชาชนพวกมึงไม่สนใจเลย เพราะฉะนั้นมีทำไมฮะ ถ้ามีนักการเมืองอย่างนี้มีทำไมกูถามหน่อย นะ นั่นแหละพ่อแม่พี่น้องไอ้จะเลือกใครเนี่ยอย่าเห็นแก่เงิน โอ้โหโจรแม่งเต็มบ้านเลยเว้ย นะทั้งโจรในคราบของรัฐบาลนักการเมืองข้าราชการอะไรต่อไม่อะไรเฮ้ยผมไม่ใช่กล่าวหานะเรื่องจริง นะเพราะแค่ปล่อยให้ต่างด้าวผิดกฎหมายอยู่ในประเทศไทยรู้แล้วไม่ทำเนี่ยมันก็ผิดกฎหมายแล้วหนึ่งห้าเจ็ด เต็มเต็มเลยครับ อ้าว เดี๋ยวผมจะ ทำหนังสือร้องนะครับจะร้องปปช ว่า ข้าราชการนะ นักการเมืองพวกรัฐมนตรีพวกนายกเนี่ย ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบแล้วก็ละเว้นครับนะ มันจำเป็นต้องฟันกันซะแล้ว มันทนไม่ไหวแล้วเว้ย นะจำไว้ นี่คือความผิดที่ชัดเจนเขารู้กันทั้งประเทศแล้ว แต่รัฐบาลแม่งไม่สน และเป็นไงฮะ เดี๋ยวเจอกัน